สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ ท่านมีปัญหานอนไม่หลับหรือเปล่าครับ พอสูงวัยปั๊บจะนอนไม่หลับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ถ้าทางแผนโบราณนะครับเขาว่าตรงหน้าผากตรงนี้นะครับ เป็นตาที่สามน่านึกถึงนาจานะครับ หรือคนอินเดียที่ชอบเอา สีมาแต้มตรงนี้ครับ เป็นตาที่สามนะครับ แต่ถ้าฝรั่งเขาบอกตาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าทางตะวันออกนี่ก็ตาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะโดนแสงก็ไม่หลับนะครับ เพราะฉะนั้นคนคิ้วขมวดนี้ก็ไม่หลับ เห็นไหมครับ คิดก็นอนไม่หลับนะครับ คนนอนไม่หลับนี่เป็นธรรมชาติของผู้สูงวัยครับ อายุยิ่งมากอันก็นอนก็ยิ่งน้อยลง แต่ฝรั่งก็จะไปพูดถึงพวกฮอร์โมนนะครับ เราก็จะข้ามเรื่องของฝรั่งไปไม่เกี่ยวกับหมอแผนไทยนะครับ เอาเป็นว่าท่านนอนไม่หลับแล้วกันนะครับ นอนไม่หลับเนี่ยหลักการนะครับ มีอยู่แค่ สามประการง่ายๆเลยนะครับ ข้อสนใจข้อที่หนึ่งคิดนะครับ ข้อที่สอง ก็คือกินมื้อเย็นนะครับ พระก็ไม่กินมื้อเย็นจะทำให้พระนี่หลับดีนะครับ ข้อที่สามนะครับธาตุแปรปรวนครับ ตรงนี้แหละครับคำว่าธาตุแปรปรวนเนี่ย ก็ ก็มีอะไรบ้างครับ ก็อาหารเป็นพิษนะครับ วัยทองอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงเปลี่ยนวัยเนี่ยนะครับ ก็จะนอนไม่หลับนะครับ เพราะฉะนั้นก็กินยาปรับธาตุนะครับ คือร่างกายของเราประกอบด้วยห้ากระทรวงครับ กระทรวงดิน กระทรวงน้ำ กระทรวงลม กระทรวงไฟ และก็กระทรวงอากาศนะครับ แต่ละกระทรวงก็จะมีต้นไม้ประจำกระทรวง เราต้นไม้ประจำกระทรวงเนี่ยครับมาปรับสมดุลใหม่ แล้วเราก็จะนอนหลับ เขาเรียกว่ายาปรับธาตุนะครับ นี่คือเราคุยถึงหมอแผนไทยนะ มีหมอแผนจีนแทรกนิดหน่อย แต่ที่ท่านก็คงชักเข้าใจแล้วนะครับ ง่ายๆครับ อย่านอนอย่าคิดนะครับคิ้วอย่าขมวดนะครับ แล้วก็ ไม่กินอาหารเย็นนะครับ คือเขาถามว่าขนาดไหน ห้าชั่วโมงก่อนนอนต้องท้องว่างนะครับ ถ้าท่านจะหลับสองทุ่มท่านก็ย้อนมาห้าชั่วโมงครับ ท้องต้องหลังจากกินนั้นมื้อสุดท้ายนะครับ แล้วท้องมันจะว่างพอดีห้าชั่วโมง ถึงจะหลับได้ ข้อที่สองก็คือธาตุแปรปรวน อายุสิบหกปี สามสิบสองปี สี่สิบแปดปี หกสิบสี่ปี แปดสิบปี พวกนี้เป็นช่วงกำลังเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะครับ ส่วนถ้าเปลี่ยนเล็กๆก็คือแปดขวบ นะครับ ยี่สิบสี่ขวบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่บวกอีกแปดก็เป็นสามสิบสอง สามสิบสองกับห้าสิบหกพวกนี้ครับ เป็นช่วงเปลี่ยนฮอร์โมนนะครับ ก็แค่นั้นเองครับ หวังว่าคงจะช่วยท่านได้นะครับ สวัสดีครับ